มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลกกโก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี วันที่ 16 ตุลาคม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลกกโก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีโดยมีนายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่นายสุชาติจันเที่ยง เจ้าของบ้านผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลกกโก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยเหตุการณ์เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2568 เวลาประมาณ 17:23 น.ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านประชาชนจำนวนหนึ่งหลัง ที่บ้านเลขที่ 72/9 หมู่ 8 ตำบลกกโก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีนายสุชาติจันเที่ยง อายุ 56 ปี เป็นเจ้าของบ้านมีผู้พักอาศัยอยู่ 1 ราย ลักษณะเป็นบ้านไม้2ชั้น ได้รับความเสียหายทั้งหลัง ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน1ราย ซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น ในโอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรี อาทิเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดลพบุรีและเครือข่ายสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีที่ทำการปกครองอำเภอเมืองลพบุรี ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นได้ร่วมกันมอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยอีกด้วย